เมื่อใดที่เรามีความเชื่อเราจะทำมันได้ดีท่านผู้ชม แล้วก็อยากให้ผู้ติดตามครบ 10,000 เร็วๆ ตอนนี้ 4,000 กว่า Subscribe แล้ว บางทีก็มี feedback แบบไม่ดีบ้างทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำอย่างนี้ไม่เห็นจะฮาไม่เห็นจะตลกเลย สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่วงอ่านคอมเมนต์แต่เราจะไม่มีอะไรคลิปนี้เดี๋ยวมันเชื่อมจิตไม่มี วันนี้เราอ่านคอมเมนต์ครับเดี๋ยวผมเห็นหลายๆช่องเนี่ยนั่งอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับพวก toxic comment อะไรพวกนี้คอมเมนต์ด่าอะไรพวกนี้แล้วก็มาตอบโต้ในเชิงอีกทัศนคติหนึ่งแล้วกันแบบจะไม่ด่ากันแต่ว่าคลิปนี้เราอ่านคอมเมนต์ที่ว่าเชิงบวกบ้างดีกว่าถ้าไม่ใช่เชิงบวกเครียด ขอจิบเรื่องนั้น เพราะว่าแล้วเราจะมานั่งอ่านคอมเมนต์กันทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนเลยลองดูนะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาเยอะๆคลิปสนุกมากค่ะอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกสัก1,000 EP เลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง3ช่องเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยนะคะนี่คลิปพอดแคสต์คลิปแรกนะที่เราได้เห็นตัวตนพี่บังกับพี่นัทว่าเขาผ่านอะไรมาก่อนจนกว่าเขาจะมาเป็นยูทูบเบอร์อันนี้คือการเปิดคลิปแรกเลยนะที่อันนี้อันแรกก็ขอบคุณมากครับผมคอมเมนต์ต่อไปชอบความรวมตัวของคุณ3คนบังแจ๊ะมาอยู่ช่องนี้ดูมีความสุขไม่เครียดไม่กดดันดูดีเลยแสดงความคิดเห็นดูเป็นธรรมชาติไม่เกรงคุณนัทดูมีความสุขเราจะตามดูพวกคุณตลอดไปเราว่าพวกคุณพัฒนาได้เราเชื่อแบบนั้นก็พูดถึงพี่นัทกับบังแจ๊ะทั้ง3คนนี่คือเป็นคอมเมนต์จากคลิปที่ไปกินข้าวซอยจากรายการกินกับเกตก็เริ่ม EP มาได้สนุกสนานพี่คนนี้เขาก็เลยชมว่าแล้วพัฒนาได้เราเชื่อแบบนั้นเมื่อใดที่เรามีความเชื่อเราจะทำมันได้ดีท่านผู้ชมขอบคุณมากครับอันนี้ก็คลิปเมื่อ7เดือนที่แล้วเหมือนกันผมจะเลือกมาอย่างคลิปละอย่างละคอมเมนต์ละกันเดี๋ยวดูว่ามันเป็นยังไงคอมเมนต์ต่อไป เห็นด้วยค่ะความสุขดู YouTube ก็มีความสุขกินอาหารอร่อยก็มีความสุขโสดแต่มีตังอยู่ลำพังก็ไม่ตายนี่ อันนี้แบบแนวออกสมบัติสำนวนหน่อยเป็นคอมเมนต์อยู่ในคลิปความสุขของคุณคืออะไรนั่นคือรายการพอดแคสต์ EP ที่2ไฮไลท์ของคลิปนั้นก็คือเป็นผมขมวดปมของพี่บังว่าอดีตก็เป็นแค่อดีตปัจจุบันมันสำคัญกว่าเสมอเพราะเรากำหนดอนาคตได้จากปัจจุบันครับผมขอบคุณมากที่คอมเมนต์นี่เห็นด้วยกับการมีความสุขทำอะไรเราก็มีความสุขรู้สึกได้เลยว่าพอสร้าง community การคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมามันจะเกิดอะไรมากกว่าการคอมเมนต์นะท่านผู้ชมให้เราได้คิดได้คนนี้มุมมองเป็นอย่างนี้คนนี้มุมมองเป็นอย่างนี้เราก็แบบมองโลกได้กว้างขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปหาผู้คนอะไรมากมายเนาะ introvert คอมเมนต์ต่อไปอยากให้ช่องนี้ไปล่าท้าผีเห็นตอนเล่นเกมช่องพี่นัดแล้วขำมากพี่เกตเตอร์สนใจทำไหมไม่เอาผีมันน่ากลัวแล้วไม่ชมมันไม่เกี่ยวกับอันนี้ไม่เอาขอบคุณที่คอมเมนต์มาด้วยนะครับบางทีเราเกิดการบอกให้ทุกคนคอมเมนต์อยากให้เราทำคลิปแบบไหนแนวไหนลองคอมเมนต์มาดูแล้วเราจะเลือกสรรเองว่าเราจะทำแบบไหนถูกไหมจากคลิปเที่ยวบางแสนพาดูเบื้องหลังการออกกองของพวกเรานี่คือคลิปของอัลบั้มบล็อกก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่ผมสร้างสรรค์มาตั้งแต่ EP แรกจนปัจจุบันที่ผมถ่ายอยู่นี่คือ EP ที่29แล้วลองไปย้อนดูถ้าใครไม่ดูลองย้อนดูได้คอมเมนต์ต่อไปเพิ่งได้มีเวลาไล่ดูคลิปพี่เกตชอบทุกคลิปเลยตัดต่อดีมากพี่เกตและพี่ๆคนอื่น entertain นำเสนอ topic ในคลิปดีมากคลิปไม่อ่อมเลยอยากให้ช่องพี่เกต mass ผู้ติดตามครบ 10,000 เร็วๆ ทำคลิปสนุกๆออกมาให้ดูเยอะๆนะคะ นี่จากคลิปกะเพราอโยธยากินกับเกต EP ที่ 4 นะครับท่านผู้ชมโอ้ขอบคุณมากคือการตัดต่อนี่เป็นเรื่องปกตินะท่านผู้ชมสำหรับผมนะเพราะผมเป็น editor ผมเป็นตัดต่อท่านผู้ชมมันคือศิลปะแขนงหนึ่งเนาะการตัดต่อเพราะว่ามันต้องใช้ซีนต้องใช้เอฟเฟกต์หรือว่าต้องใช้การเล่าเรื่องให้มันได้ดีมันก็เลยออกมาเป็นแบบที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็อยากให้ผู้ติดตามครบ 10,000 เร็วๆตอนนี้ 4,000 กว่า Subscribe แล้วนี่ค่อยๆไปท่านผู้ชมอย่าเหินมากมายเหินมาเดี๋ยวตกใจ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปจากคลิปเดียวกันท่านผู้ชมสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้กว่าจะได้แต่ละคลิปมันเหนื่อยมากขอชมเลยเกตเตอร์เป็นคนคิดบวกมากเจอคอมเมนต์ลบเยอะตั้งแต่อยู่กับโอแต่ก็ยังมีกำลังใจในการทำต่อเรื่อยๆยังไงก็ทำคลิปดีๆออกมาอีกเยอะๆนะพอเราเจอคอมเมนต์แบบนี้เราตื้นตันนะท่านผู้ชมแบบว่าเขาไม่ได้เห็นหรอกชีวิตจริงเราเป็นยังไงทุกคนก็เห็นในด้านที่ผมอยากจะโชว์ตัดออกมาแบบนี้ถูกไหมแต่จริงๆมันเหนื่อยจริงตั้ง3ช่องอันนี้รวมเป็น4ช่องแล้วมีพี่วิน is okay นี่เขาพอเขาไปเปิดช่องถ้าใครไม่รู้ลองไปติดตามได้นะบางทีก็มี feedback แบบไม่ดีบ้างทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำอย่างนี้ไม่เห็นจะฮาไม่เห็นจะตลกเลยบางทีรายการที่เราสร้างขึ้นมาเราไม่ได้ feel ให้มันตลกถ้าคนดูช่องผมจริงๆอ่ะจะออกรายการแบบชิลๆซะมากกว่าไม่โป้งป้างปึ้งปังอะไรมากมายแต่บางรายการเนี่ยมันก็ต้องการเอฟเฟกต์แบบนั้นเพื่อที่จะทำรายการขึ้นมารองรับลูกค้าหรืออะไรพวกนี้ด้วยก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ต่อไปเลยไหมไปจากรายการ Talk กับเกตนะครับผมเป็นคลิปเงินเดือน 15,000 กับงานเบื้องหลังผ่านไปนานผมเพิ่งจะมาเจอช่องของท่านๆทั้ง3คนผมชอบเลยนะผมว่าคนมองไม่เห็นเยอะผมยังเพิ่งมาเห็นเลยอันนี้เหมือนกันท่านผู้ชมช่วยกันกด subscribe แล้วก็กดไลค์ไปก่อนถ้าชอบคลิปนั้นกดไลค์ไปด้วยท่านผู้ชมคลิปมันจะได้ดันขึ้นเดี๋ยวนี้อัลกอริทึมของ YouTube มันเปลี่ยนเนาะเราไม่ได้ดูมันบ่อยๆเราไม่ได้กดกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่อัพขึ้นมาคอมเมนต์ต่อไป จากคลิปเมื่อกี้เราว่าคุณเกตเตอร์น่าจะเหมาะกับช่องเทพลีลาถ้าเขามีเปิดรับรองไปดูดีไหมคะเห็นว่าเงินเดือนสมเหตุสมผลสวัสดิการก็โอเคนะคะแล้วเราว่าเป็นช่องเดียวเลยที่พยายามดันเด็กให้ก้าวหน้าตลอดเวลานี่เกตเตอร์น่าจะเหมาะกับช่องเทพลีลาไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรเหมือนกัน <laughs> ว่าทำไมผมจึงต้องเหมาะกับช่องเทพลีลาเพราะว่าพี่ๆเทพลีลาผมก็ติดตามอยู่รับทราบโคตรคูลบ้านกูเองคาเล่นเฮดเบอร์รี่ <laughs> มาใหม่คาเล่นเฮดเบอร์รี่อยากก็ดูกันปกติผู้ชมก็ดูแหละแหมคอมเมนต์ต่อไปจากคลิป vlog ทริปเที่ยวปีใหม่หัวใจว้าวุ่นเจอกันที่อุทัยธานีเทปที่24ท่านผู้ชมโอ้โหยาวๆชิวๆเพลินๆเลยช่วงร้องเพลงชิลดีมากๆชอบเลยมันแบบเพื่อนๆอ่ะชอบ feel นี้จริงๆตามจริงอยากทำ vlog อ่ะแนวคลิป vlog อ่ะให้มันชิลๆเดี๋ยวเป็นแนวเพื่อนๆกันคุยกันในบางมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็นผมก็จะถ่ายมาด้วยมันก็จะชิลๆหน่อยเผื่อมากผมจะทำคลิป vlog เป็นคลิปยาวๆนะก็เลยแบบดูชิลๆหน่อยผมชอบดูอะไรยาวๆหรือถ้าผู้ชมชอบดูคลิปสั้นหรือคลิปยาวลองคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ต่อไปจากคลิปกลัวที่จะก้าวหน้ารายการ Talk กับเกตชอบครับพอดแคสต์แบบนี้ดีใจกับทุกคนที่กล้าออกมาทำงานด้วยฝีมือตนเองอยากให้น้องปูนิ่มและท่านวินมาแจมด้วยน่าจะมันกว่านี้นะครับปูนิ่มเขาเป็นคน Key topic มันขึ้นมาให้ผมได้พูดคุยกับเพื่อนๆทั้งสองคนพี่นัทและคุณบักที่ทำพอดแคสต์ขึ้นมาหลักๆนะอยากรู้ว่าทั้งสองคนนี้มีในมุมมองไงซึ่งก็เลยอยากรู้ว่าทั้งมุมผมมุมพี่นัทกับมุมพี่บังเนี่ยที่ทุกคนไม่ได้เห็นเลยจากใน YouTube ก็จริงอยากในชีวิตจริงก็จริงเขาคิดเห็นกับเรื่องเหล่านี้ยังไงอย่างเรื่องการกลัวที่จะก้าวหน้าเหมือนถ้าคุณดู YouTube คุณก็จะไม่เจอเขาคิดยังไงกับเรื่องแบบนี้ถูกไหมผมก็เลยสร้าง topic แบบนี้ขึ้นมาซึ่งน้องปูนิ่มเป็นคนครีเอทีฟหัวข้ออะไรรายการนี้ขึ้นมาซึ่งจะให้ผมถามหรืออะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีพอดแคสต์นะครับผมรอติดตามขอบคุณมากครับที่คอมเมนต์คลิปนี้ขึ้นมานะคอมเมนต์ต่อไปจากคลิปเดียวกันเหมือนกันนะผู้ชมฟังไปทำอาหารไปด้วยฟังจนจบเลยเหมือนคลิปสั้นไปเลยก่อนที่คนเราจะหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองเจอเราต้องออกตามหามันก่อนออกตามหากันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเอาใจช่วยกันทั้ง3คนผมถึงบอกไงว่าท่านผู้ชมส่วนมากอ่ะเปิดฟังเปิดคาไว้ไม่ได้ดูภาพเลยหรอกเปิดคาไว้แล้วก็ไปทำอาหารกวาดบ้านถูบ้านอะไรแล้วก็เปิดคอมันไปว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวจะลองดูมันเป็นชั่วโมง40นาทีขึ้นแหละรายการเนี้ย เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะท่านผู้ชมขอบคุณมากคอมเมนต์ต่อไปการเปลี่ยนแปลงของผู้ใหญ่ตอนต้นเป็นคลิปพอดแคสต์เช่นเดียวกันดีเนอะคิดกันออกแล้วว่าชอบอะไรให้เราเข้าเลข3แล้วออกจากงานมาใช้เงินเก็บจนหมดแล้วยังคิดไม่ออกเลยอนาคตไร้บ้านชัวร์ๆการหาสิ่งที่ชอบแบบตัวผมเองอ่ะอาจจะหามันเร็วแต่มันไม่ได้ feel หาท่านผู้ชมให้ feel ฉันจะหาอันนี้มันเร็วทำยังไงดีฉันจะหาสิ่งที่ชอบทำยังไงดีมันไม่ใช่อย่างนั้นไงผู้ชม activity ชีวิตประจำวันผมเนี่ยมันกลายเป็นว่านำพาให้ตัวเองไปเจอสิ่งที่ชอบเองโดยอัตโนมัติต้องเอาไปใจช่วยพี่เขาด้วยนะว่าหาสิ่งที่ชอบให้เจอท่านผู้ชมขอบคุณคอมเมนต์นี้มากครับผมให้ได้ดูอีกมุมหนึ่งว่ายังหาไม่เจอเลยบางคนอาจจะหาเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ต่อไปลงคลิปบ่อยๆนะคะคุณเกตเตอร์ชอบทั้ง3คนพวกคุณสนุกสนานสีสันของช่องเราเป็น FC เข้ามาดูคลิปตลอดเลยจ้าเปิดเพลงควายพี่สีชมพูทุกวันก่อนนอนนี่คือชอบเพลงนี้มากค่ะเพลงคุณสุดยอดเลยคุณเกตเตอร์อันนี้ก็รวบหลายๆอย่างที่เป็นตัวตนผมจริงๆนะคอมเมนต์เนี่ยขอบคุณมากที่คอมเมนต์กันเข้ามาในคลิปแรกที่ผมทำกับพี่บังกับพี่นัทว่าลงคลิปบ่อยๆนะคุณเกตเตอร์ใช่พยายามจะทำบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมเปิดเพลงควายพี่สีชมพูนี่คือเพลงหนึ่งที่ผู้คนอาจจะไม่รู้นะว่าแต่ก่อนนะผมทำเพลงในช่องถ้าทุกคนติดตามฝากติดตามเพลงผมด้วยถ้าขึ้นมาเป็น I am Getter แล้วก็เพลงอะไรลองดูว่าเพลงอะไรตอนนี้ก็ในช่องมันก็จะมีเพลงควายพี่สีชมพูยิ้มสวยหมายปองเอเลี่ยนที่รักอะไรเงี้ยคนก็นั่งมาฟังเยอะเหมือนกันขอบคุณมากที่ติดตามแล้วเพลงควายพี่สีชมพูเหมือนกัน ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครฟังคลิปนี้จนถึงท้ายคลิปนะแฮชแท็กชนแก้วฟังไม่ถึงท้ายคลิปจะไม่ได้แฮชแท็กนี้แน่นอนคุณแฮชแท็กชนแก้วโชว์เข้าไปว่าคุณดูจบไปฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ใช่มากๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผมทั้ง3ช่องบังแจ๊ NRlife แล้วก็ Windis OK คนหนึ่งวันนี้ขอลาไปก่อนครับนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมไป